กี่โมงอ่ะ
ใครอ่ะ
เกิดไปนะครับ น้ำมันเป็นไงครับ
ถ้าใครอ่ะน้ำมันจะหมกแล้ว
อย่าพึ่งนะสายตานะอยู่ในแว่นตานะ โอ้โหเติมไหม
เติมสิครับ เซเว่นมันเปิดเลย
หาวหรือเปล่า แนวล่างข้างนี้ก็มี
10 โมงเลย
ว่าไงครับ วัยรุ่นครับ
ครับ
โอ้โหเด่นแปะมือไม่
โอ้ครับตอนนี้เรามาถึงที่เซเว่นเพื่อไทยครับ
หวาดเลยนะ
เดินทางจากบ้านนาโตมาก็อีก 45 กิโลก็จะถึงอำเภอแม่จันนะครับ จากจุดนี้ไปก็ จะไปผ่านแยก สามแยกอีกข้อครับ มันจะมีส้มขายด้วยนะครับส้มสายน้ำผึ้งครับพันธุ์แท้ครับ
แต่
อร่อยครับ4 โล 100ครับ จริงครับนี่พี่เอครับ
มาอีกแล้วของจริงครับ
พี่เราครับ
ลุงไหมลุงไหม
พี่เราครับได้
11 โมงคุณ
แน่นอน
อะไรเนี่ย
โมเดลซื้ออะไรครับ โมเดลซื้ออะไร
ครับแต่ผมไม่รู้ว่า
ดีกรีมันพาไปครับเริ่มปากไม่ค่อยดีแล้วครับ
ปากไม่ค่อยดีแล้ว
เนาะ
เหมาะขนาด อีกอ่ะ
ไว้
เนี่ยนะกาแฟ
ครับเลยนะครับ
ไก่แล้ว
ข้าวครับ
เอาเลยครับไอ้
ไก่ย่าง5 ดาวครับ ก็ครับ ไก่ครับ จริงครับ มาไก่มาครับถึงแล้วพี่ส้มครับนะครับ มาอีกแล้วครับไก่ครับ เอาครับนี่ครับโอ้โห KFC ยังสะเทือนเลยนะครับ
โฆษณาอย่างมันวะ
เนี่ยโอ้โหของจริงครับ
ไก่มั่มจูบแล้วไอ้นี่
จริงครับ ร้อนครับ โอ้โหจะกัดก็ไม่กล้ากัดครับ นี่ครับ โอ้โห มันร้อนนะ
แห้งเฮ้ย
จริงครับ
เว้ย
กินน้ำปองแล้วกินน้ำปองแล้ว
ก็เลย
สั่นหรอ
นี่ให้ตั้งน้ำแข็ง
มา เฮ้ยมาเป็นต้นปีนอก
ก็มาแวะเติมน้ำมันครับ
มายัง
แวะกิน เล็กน้อยครับ
55บาท พูด70อันนี้55
เอาไอ้นี่มาเร็วมากเลยนะ จากเซเว่นนะ
ไอ้ห่าเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
ว้ายเนี่ยกำลังเข้ามาดู
ไม่ถ่ายด้วยเหรอ
อ่ะตอนนี้นะครับเรามา พักเบรกกันที่ เซเว่นเดินไทยนะครับ กลับจากดอยหัวแม่คำมา แล้วก็มาพักเบรกตรงนี้จุดแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวคงจะทิ้งตัวฮะ
มีอย่างดีเลย เดี๋ยวคงจะทิ้งตัวว่ะ เฮโน่เติมแล้วเหรอน้ำมัน
เติมแล้วครับ เรียบร้อยครับ100 บาท
โอเคครับตอนนี้มาถึงบ้านเฮียโน่ครับจบทริปแล้วครับ กี่โมงแล้วนะ 11 โมงป่ายแล้วนะ จบทริปนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
โอเค <laughs> ปิดหน่อยครับวันนี้ปิดหน่อยครับเป็นไง
วันนี้ หิวครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวครับ
การเดินทางวันนี้
สุดยอดครับวันนี้ ลงมาแบบ ทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ
เฮียกุก ว่าไง
ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปนอนแล้วครับผม
ปิดท้ายนะปิดท้ายตลอด
ถึงแล้วครับถึงบ้านแล้วครับ
มาถึงเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ปลอดภัยครับ
ปิดงานมาเลยครับ
โอ้ได้ฟักทองมาด้วยครับวันนี้ได้ส้มมาด้วยครับนี่ครับที่ส้ม
อ๋อ ปิดงานหน่อยสิปิดงานหน่อยสิ
โอ้โห
กล่าวปิดงาน
ขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่เริ่มทริปเมื่อวานอ่ะจนถึงวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้โหความรู้สึกนี่ประทับใจมากเลยครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกครับที่ผมมาได้ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆทีมงาน สันหลงใต้และบ้านขุนดินคำนะครับมีความสุขมากเลยครับ โอ้งานนี้ก็ โอ้ต่างคนนี่ต่างช่วยกันมีความสามัคคีกันดีครับผมอยากให้เป็นแบบนี้เหมือนทุกๆปีครับที่
รถหรูไหม
อะไรนะ
รถหลุไหม
รถหลุไป2 คันนะครับ โอ้โหช่วยกันยกขึ้นรถ ช่วยเหลือกันได้ดีมาก ถ้าเปรียบเสมือนเป็นธูป หนึ่งอันเนี่ย เวลาหักมันก็หักง่ายครับ แต่เวลาธูปเนี่ยเป็นกำเนี่ย มันไม่สามารถหักได้ครับ มันก็เหมือนกับความสามัคคีในหมู่คณะที่พวกเรามีให้กันนะครับ
คุณห้ามอะไรครับจบจบหน่อยกล่าวจบหน่อย
ขอขอบคุณครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุข ครอบครัวร่ำรวยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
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 ใจฟิชชิ่งฮะก็เลยหอยหอยหน่อยอ่ะ
อ้าว กล่าวปิดหน่อยแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ครับ
อ่ะ สำหรับ วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้เนาะ มันก็ เหน็ดเหนื่อยกันมานะครับและตอนนี้เนี่ยเรากลับมา ถึงที่บ้านของ อาโนโน่นะฮะ แล้ว จากนี้ก็ไม่รู้ต่อหรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกจะติดลมนิดหน่อยนะฮะ แต่ ก็ถึงยังไง ก็วันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับกราบลา ด้วยความสวยงามนะครับวันนี้สวัสดีครับผม
ดีไหมเขาพูดดีไหม
โอ้โห เฮียร้านไอ้
ยอดครับ พูดขอบคุณครับคุณครูด้วยนะครับ
หัว วัยรุ่นครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จนถึงวันนี้จบทริปครับ เป็นยังไงบ้างครับ
หมวนนะครับ แต่ว่ารถรู้ครับ
รถรู้นะจะเสี่ยงไปอีกกี่บาทไม่รู้เนาะ
โอ้ครับ
เป็นไงครับ
ปวดไหล่ครับ
ปวดไหล่อย่างเดียว กินหนักไหมกินหนักไหมเมื่อวาน
ก็หนักอยู่ครับ
<laughs> หนักอยู่เนาะ
รับก่อนเลยแต่ว่า
อะไรไม่กล่าวอะไรเลย
ปวดตูดครับ
ก็ปวดตูดอย่างเดียวเนาะ
ความรักอ่ะ
สนุกไหมสนุกไหม
สุดยอดครับผม สุดยอดครับสนุกมากเลยครับเมื่อวานนอนก่อนเลยครับ
นอนก่อนเลย
นอนก่อนเลยครับ
กินเยอะหรือเปล่า
เด็กอนามัยครับผม
เด็กอนามัยนะเด็กสมบูรณ์หรือเปล่า
เด็กสมบูรณ์
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป